สวัสดีครับมาพ้อลุงพลยามแลงครับผมใน ช่วงเวลาทำมาหากินครับผมมื้อนี้พามาเข้าครัวครับ นี่ผมจะมานำเสนอเมนู ไก่อบปี๊บเตาถ่านครับผมนี่ครับ หมักไว้วังเที่ยงนี่ครับ สูตรแล้วแต่เฮาชอบครับผม ก็จะมีขวดครับใส่น้ำครึ่งหนึ่งแล้วก็ กระมังห้องไว้ครับเดี๋ยวเอาไก่ใส่กันเลยครับ หมักไว้ตั้งครึ่งมือพี่น้อง อันนี้ครับ ครับ ใส่ไปเลยครับ ปั๊บ นี่น้อง สวยครับ ไปพี่น้องไฟกำลังแดงครับเดี๋ยวเอาไปตั้งเตาเลยครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับ ไปพี่น้องครับตามมาครับขั้นตอนต่อไปครับนี่ครับ จะตั้งไว้ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ ก็ไฟประมาณกลางๆเราจะปีบขอบเลยพี่น้อง ปีบขอบไปเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราพี่น้องก็จะประมาณนี้ครับ เขาจะตั้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวไฟประมาณไฟกลางๆครับ ไก่อบปีบครับ เตาถ่านครับผมลองมั้งครับ สูตรลุงเออสูตร คนหากินบานๆครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง อบไก่บ่ต้องใส่ฟางครับนี่นะครับไก่อบปีบ ไฟก็จะประมาณนี้พี่น้องบ่ต้องใส่ไฟแห้งครับ นี่ผมใส่เต็มเตาพอดีครับไก่ตัวประมาณโลนึง นะครับ ส่วนในเครื่องปรุงไว้มี ซอสหอยนางรมข่า ตะไคร้ซอยครับหอมผักชีรากผักชีครับแล้วก็ซอสปรุงรสรสดีครับ หมักไว้กระเทียมนะครับตำตำใส่กันครับ แล้วแต่เราชอบพี่น้อง หมักไว้โลดครับ หมักใส่ถุงมัดดีๆใส่ตู้เย็นไว้ นี่ผมก็หมักไว้ครึ่งมื้อครับ มันก็จะออกมาหอมๆ เราก็จะอบไปเรื่อยพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมงครับ กะมังเราใส่น้ำนำพี่น้องย้าน เดี๋ยวกะมังมันไหม้ นะครับไฟกลางๆครับผมปีบขอบไปเลย สูตรเด็ดครับผม ไก่อบปีบบ่ต้องใส่เฟืองครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ประมาณสามสิบนาทีครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าจะสุกว่าจะหอมบ่ครับ โอเคครับผม ได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามันจะสุกบ่ครับ มาลุ้นกันพี่น้องครับ มาลุ้นกันพี่น้องว่าสุกวะ โอ้โหพี่น้องกำลังสวยนะครับ โอ้โห เจ้าพี่น้อง สุกพอดีครับ พอไหมลูก
แจ๋ว
สวยไหม
แจ๋ว
เดี๋ยวเลยพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปจัดใส่จานครับต่อกัน ผลงานครับประมาณ ชั่วโมงนึงครับพอดี สีสวยพี่น้องไก่อบปีบครับเตาถ่าน นี่ครับ สวยๆพี่น้อง ลองเฮ็ดกันเบิ่งครับผม ไปเขาเบิ่งคลิปผมแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ คนหากินเลาะทุ่งสวีดัสสวัสดีครับ มาเจอกันคลิปหน้าครับ